สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องและเพื่อนๆทั้งหลายทุกๆท่านนะครับ วันนี้มารีวิวเวฟท้ายมนตัวทนตัวประหยัด แล้วก็เป็นเวฟราคาประหยัดด้วยนะครับ วันนี้เครื่องดีทั้งสองคันนะครับ ไม่ลื่นไม่หอนไม่ควันนะครับ เอกสารเล่มชุดโอนครบทั้งสองคันนะครับ เป็นรถเวฟรีวิวตามสภาพ ขายตามสภาพนะครับ พี่น้องสนใจคันไหน ชอบคันไหน ก็ค่อยติดต่อสอบถามมาได้นะครับ เดี๋ยวผม ลงรายละเอียดให้ชมกันก่อนนะครับ เป็นเวฟร้อย คันน้ำเงินปี 2547 คันดำ ปี 2548 นะครับ เอกสารเล่มชุดโอนครบทั้งสองคันนะครับ เดี๋ยวเรามาชมปี 47 ก่อนนะครับ เป็นรถ รีวิวตามสภาพ ขายตามสภาพนะครับ รถเครื่องเดิมกองเดิม คาบูเดิม เครื่องแห้งๆเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับพี่น้อง รถอยู่จังหวัดศรีสะเกษอำเภอกันทรารมนะครับ สามจุดไม่เชื่อมไม่เคยติดพ่วง นะครับ ไม่เลื่อนไม่หอนไม่ควันนะครับ ด้านนี้ก็ประมาณนี้นะครับ เป็นใส่ล้อโลกันสนิมนะครับ ยางหน้าหลังเหลือๆนะครับ ไม่เชื่อมนะครับ เครื่องดีนะครับ เครื่องเดิมกองเดิมคาบูเดิมนะครับ ไม่เชื่อมนะครับ ท่อแห้งๆเลยนะครับพี่น้อง ก็ประมาณนี้นะครับ พี่น้องท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้คุยได้ที่เบอร์ 0612812594 นะครับ รถอยู่จังหวัดศรีสะเกษอำเภอกันทรารมเบอร์โทรติดต่อสอบถามพูดคุย 0612812594 นะครับ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันนะครับ เครื่องแน่นๆพี่น้อง เวฟร้อยท้ายมนตัวทนตัวประหยัดเครื่องเดิมๆดีๆ นะครับ เครื่องแห้งๆไม่ลื่นไม่หอนไม่ควันใช้งานยาวๆเลยครับพี่น้อง ท่านใดสนใจก็ ติดต่อมาเลยนะครับ เป็นรถรีวิวตามสภาพ ขายตามสภาพ นะครับ เครื่องเงียบๆด้วยพี่น้องบ่มีคอกมีแขกเลยนะครับ ไฟต่ำไฟสูงก็ใช้ได้นะครับ ไปใส่เบ็ดใส่ขอกลางค่ำกลางคืนไปให้ไปหน้า ยามปลายามดีก็ได้พี่น้อง ไฟถ่ายก็ออกคือกันนะครับ รถศรีสะเกษบ้านเฮานี่นะครับ เครื่องเงียบๆพี่น้องใช้งานยาวๆเลยนะครับ ถ้าใครจะไปซ่อมไปแต่งไปแปลงไปเก็บงาน สวยไว้ใช้งานก็สามารถว่าทำเรื่องโอนได้นะครับ เอกสารครบโอนเลยนะครับสำหรับเวฟร้อยคันนี้นะครับเครื่องดีเลยครับเงียบๆนิ่มๆเลยนะครับ น้องท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ ลดราคาเบาๆนานๆจะมีมาทีนะครับ รถเวฟร้อยท้ายมนตัวทนตัวประหยัดปีพ.ศ. 2547 คันนี้ราคา 7,900 นะครับ ใกล้ไกลส่งได้ทั่วไทยนะครับมีบริการซื้อขายแลกเทิร์น นะครับพี่น้องท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้คุยได้นะครับ ใกล้ไกลกระส่งได้เมื่อพี่น้องช่วงนี้ว่างบ่ได้ไปไสนะครับผู้ใดสนใจก็ ติดต่อสอบถามมาได้คุยได้นะครับ รถกองเดิมค่าบูเดิมพี่น้อง สนใจก็ติดต่อมาเด้อผู้ใดหารถใส่งานครับ รีวิวตามสภาพนะครับรถบ้านๆราคาเบาๆนะครับ มักก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับรถอยู่จังหวัดศรีสะเกษ อำเภอกันทรารมย์ครับผม มาอีกขั้นมันนี้พี่น้อง ตัวนี้เป็นเวฟร้อยท้ายมนตัวทนตัวประหยัด ปีพ.ศ. 2548 นะครับ เอกสารเล่มจุดโอนครบนะครับเครื่องดีเช่นกันครับเครื่องระดับป้ายแดงเลยนะครับวันนี้ พี่น้องได้เข้ามาชมนี่ถือว่าเป็นผู้โชคดีทั้งนั้นเลยนะครับมีแต่เครื่องสภาพ เยี่ยมๆเลยนะครับ พี่น้องท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ สภาพตามนี้เลยนะครับ ตัวนี้ดิสเบรกหน้า หลังดำนะครับ เป็นรถบ้านๆเดิมๆ3จุดไม่เชื่อมไม่ลื่นไม่หอนไม่ควัน แล้วก็ไม่เคยติดพ่วงนะครับ พี่น้องท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ รถ ศรีสะเกษบ้านเราเช่นกันนะครับ ตัวนี้เบาะล็อกได้นะครับพี่น้อง เป็นรถบ้านๆเป็นรถเดิมๆนะครับ น้ำไม่อาบ <laughs> ตอนนี้ยังรีวิวน้ำไม่อาบอยู่นะครับพี่น้อง รีวิวตามสภาพขายตามสภาพนะครับ ล็อกได้นะครับ ชุดสีแท้ติดรถนะครับ ภาษี60นะครับเข็มน้ำมันก็ไม่หักนะครับ เข็มไม้ก็ไม่หักนะครับ ตุ่มปลายแฮนด์อยู่ครบแฮนด์เดิมๆนะครับ เบรกหน้าใช้งานได้ปกติ นะครับ 3จุดไม่เชื่อม ไม่ลื่นไม่หอนไม่ควันนะครับล้อเดิมแท้ติดรถยังไม่ได้ล้างได้ขัดนะครับ กองเดิมคาบูเดิมนะครับ ล้อหน้าก็แท้ติดรถนะครับยังไม่ได้ล้างเช่นกันนะครับ เครื่องเหมือนไม่เคยแกะเลยนะครับ ไม่มีรอยแกะหัวน็อตเลยนะครับ หัวน็อตยังเดิมๆอยู่นะครับพี่น้อง มีแต่คราบน้ำมันนะครับ หัวน็อตยังไม่เคยแกะเลยนะครับ ตัวนี้เครื่องดีนะครับเครื่องไม่เคยแกะเลยนะ ดอกยางก็เหลือๆอยู่ครับสเตอร์ก็มีเยอะอยู่นะครับ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันนะครับ ไฟต่ำไฟสูงใช้งานได้ปกติ นะครับ ไฟท้ายก็ออกนะครับ เครื่องดีเครื่องดีนะครับ เครื่องดีเงียบๆนิ่มๆไม่คอกไม่แคกเลยนะครับ พี่น้องท่านใดหารถราคาเบาๆไว้ใช้งานนะครับก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับได้ใช้งานกันยาวๆไปเลยนะครับ รถเวฟร้อยท้ายมนตัวทนตัวประหยัดปีพ.ศ. 2548 คันนี้ราคา 7,900 เช่นกันนะครับ พี่น้องชอบคันไหน สนใจคันไหนก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ ท่านผู้โชคดีทั้งหลายที่เข้ามาเจอคลิปนี้นะครับมีแต่คันเครื่องดีๆทั้งสองคันนะครับแล้วก็ราคาเบาๆนะครับ ชอบคันไหนสนใจคันไหนก็ติดต่อสอบถามได้คุยได้ที่เบอร์ 061-281-2594 นะครับไกลๆส่งได้ทั่วไทยมีบริการเก็บเงินปลายทาง มีบริการซื้อขายแลกเทิร์นนะครับ พี่น้องท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามได้คุยได้นะครับ แล้วก็ท่านใดจะให้โอนให้ด้วยก็ได้นะครับพี่น้อง คือทางบ้านไม่สะดวกไปโอนขี้เกียจไปรอขี้เกียจไปนั่งรอหรือว่าบ้านอยู่ห่างจากตลอ.ห่างจากขนส่ง ไม่อยากไปนั่งรอก็ให้ช่างปัญญาทำให้โอนให้เรียบร้อยเลยก็ได้นะครับ โอนเป็นชื่อคุณแล้วค่อยส่งนะครับถึงบ้านแล้วค่อยจ่ายตังค์แล้วก็ค่อยเก็บเงินปลายทางนะครับ พี่น้องคันไหนชอบคันใดก็ติดต่อสอบถามได้ คุยได้ที่เบอร์ 0612812594 นะครับ ภาคใต้ภาคเหนือภาคกลางมีรถตู้ทึบไปส่งถึงหน้าบ้านบริการถึงหน้าเรือนนะครับ แถวอีสานบ้านเฮาผู้ขาไปส่งเองพี่น้องเอ้ย บ้านเล็กเมืองใหญ่ถิ่นลุ่งเรื่องเมืองกันดารบ้านลึกลับนะครับในถ้ำในภูในเหวไปเมื่อนะครับว่าแต่พี่น้องใจสั่งมา ช่างปัญญากะจัดให้เมื่อพี่น้อง ฝ่าวตัดสินใจเด้อครับอย่าเบิ่งนานเน่ ห่างโดนหลายมันวานบ่ทันปลาได้ปลาบ่อนมันไปทางอื่นเลยครับ <laughs> เอาครับเป็นอันว่า2คันนี้ราคาเดียวกันนะครับราคา 7,900 นะครับพี่น้องมาคันใดสนใจคันใดก็กิ่งแกงมานะครับ0612812594นะครับช่างปัญญาพาทำสื่อจริงขายจริงส่งจริงครับผม เดี๋ยวเรามาอัปเดตนิดนึงนะครับก่อนหน้านี้ผมก็มารีวิว คลิกบ้างนะครับแล้วก็รีวิว2คันนะครับ ก็มีพี่น้องปิดไปแล้วนะครับสำหรับสปีดนะครับแล้วก็มีพี่น้องปิดคลิกไปนำนะครับผมก็ขอบคุณพี่ๆน้องๆนะครับที่มาหลินนำมาเยี่ยมยามถามข่าวนะครับผมก็ขอบคุณหลายๆครับผม เดี๋ยวท้ายๆคลิปก็จะมีเบื้องหลังนิดนึงนะครับ พี่น้องก็ชมนะครับ มีอิหยังติชมก็ใต้คอมเมนต์ได้นะครับ หากว่าพี่น้องมาช่างปัญญาต้อนรับขับสู่บ่ดีก็ขออภัยเด้อครับ บ้านมันเล็กมันแคบ มันบ่กว้างบ่ขวาง ก็ขอบคุณอ้ายชายพี่ใหญ่พี่ๆน้องๆที่มาเยี่ยมยามถามข่าวครับผม ก็เบิ่งในอันตอนต่อไปนะครับ สักครู่เดียวครับผม
พี่น้องทางผู้ทางที่มาเอารถนำก็ว่าไปจังได๋ตัว
มื้อนี้มีพี่น้องทางโพธิ์ศรีสุวรรณเหมือนครับป้า
แม่น โพธิ์ศรีสุวรรณพุ่นล่ะ
โพธิ์ศรีสุวรรณมาเยี่ยมยามถามข่าว มาเล่นมาหัวนำครับ เพิ่นก็ใจดีใจดี เพิ่นสิมาเอารถไปนำคันหนึ่งครับผม มานำกันสองคนครับ มีแต่ผู้ไข่ๆครับ รถก็คันบักงาม มาเยี่ยมยามถามข่าวนำครับ
แล้วก็เป็น
เพิ่นมากินน้ำเย็นนำครับ เพิ่นกำลังเลือกรถสิไปใช้ไปไฮ่ไปนาครับ บ่เอารถดีดอก เพิ่นว่าไปไฮ่ไปนาเกี่ยวหญ้าเกี่ยวยูงซื่อๆครับผม นี่นะ มาแต่ทางโพธิ์ศรีสุวรรณเนาะครับเนาะ
ศรีสุวรรณพุ้นล่ะ
ห่างนี่ก็สิประมาณจัก 60 70 นี่ล่ะเนาะครับเนาะ
ประมาณพุ้นล่ะ
แม่นๆครับ บ่ 100 อยู่บ่ครับ บ่ถึง 100 เนาะ แต่ว่าก็ไกลเติบอยู่เด้ ครับผม ครับ นี่คือสถานการณ์จริงนะครับ แบบว่าซ้ำเฮาไปเล่นผู้สาวนะครับ แบบว่าผู้สาวมีแต่ผู้งามๆ มันหลายคนหลาย <laughs> จักสิเลือกสาวใด เลยบ่ฮู้ตัวเลือก คนก็ซ้อมอยู่นี่แหละครับ ซ้อมพิจารณาต่อค่าดอง ค่าดองสาวนั่นเท่านี้ สาวนี่เท่านั้นอยู่ มันบ่ทันลงตัวกัน ก็เลยนั่งพิจารณาซ้อมกันอยู่นี่แหละครับ เว้านัวหัวม่วนตกลงค่าดองกันแล้วก็พิจารณาทันตัวบาดนี้
เจ้าบ่าวเจ้าสาว
เออ เจ้าบ่าวเจ้าสาวลงตัวกันแล้ว ใจเย็นๆ ได้ไหมครับ <laughs> เฮ็ดคือหายแฮงแท้ เอาครับ เล่นกันเลย
มันสิล่มนะ
ล่มบ่ล่ะ
บ่ล่ม บ่ล่ม
พอก่อน พอก่อน
เอาขาตั้งลงครับ
ขาตั้งบ่
ไปอีก ไปอีก เออ อีกร้อยหนึ่งได้แต่สิพ้นขึ้นไป
เดี๋ยวขึ้นก่อนนี่
<laughs> ผู้บ่าวส่ำน้อยเอารถขึ้นรถจังซี่ล่ะ ผู้บ่าวเหลือหน่อย ปานนั้นถามหาแต่ผู้สาว โอ้ย
คนใส่อยู่บ่
เอา ตกลงกันเรียบร้อยแล้ว
บ่ได้กินเยอะบ่จักหน่อยก็ได้
ได้อยู่ดอกครับ ผู้บ่าวเพิ่นเอารถขึ้นรถ ผู้บ่าวส่ำน้อยเอารถขึ้นรถ <laughs> ไหนล่ะอ้ายชายบาดนี้ ยิ้มบาดนี้ อ้ายใหญ่มาเล่นนำครับ แต่พู้นโพธิ์ศรีสุวรรณ มีแต่ผู้อารมณ์ดีๆนะครับ ผู้สาวผู้ใดสนใจก็ติดต่อมาเด้อครับเด้อ เออ เบอร์ก็อยู่นำผมนี่แหละครับ <laughs> เอา
ต่อใหญ่
ไปค่ำๆคุ้นๆมันหมานผ้าเพิ่น อะมั่งมีสีสุข ผ้าล่ำผ้ารวยผ้า
เพิ่นได้ซะ
ครับผม
ใกล้แล้วบ่ใกล้แล้วบ่นี่
เงินพันกว่าบาทนึง
ครับโอเค ครับผม ขอบคุณหลายๆครับ
ดีไง
สิลืมทอนเพิ่นนี่ผม อ้าวตกลงปลงใจ กันแล้วก็เรียบร้อยเด้อครับ ครับพี่น้องทางโพธิสุวรรณนะครับได้คลิก110ไอไปแล้วนะครับคลิก110ไอปิดนะครับก็ขอบคุณหลายๆนะครับที่ ใช้บริการนะครับพี่ๆน้องๆทางโพธิสุวรรณนะครับ โอกาสหน้าพาไม่ จังพอกันไหมครับผมถ้าแม่น มีวาสนาไปทางคุณกสิโทรไปหาโทรไปเรียนเยี่ยมยามถามข่าวนำครับผม ขอบคุณหลาย ๆ นะครับที่มาใส่บริการ ร้านช่างปัญญาพาทำนะครับ มาเห็นรถหลายหลายเพิ่นว่าครับก็ขอบคุณมากหลายครับ ผู้ใดสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้เด้อครับบ้านออมๆแอมๆเฮานะครับ มื้อนี้บ่ได้ขายเอากำไรขายหยังได้ขาย ได้กำไรก็คือมิตรภาพพี่น้องครับได้มิตรภาพทางโพธิ์ศรีสุวรรณครับผมก็ขอบคุณหลาย ๆ ครับ สวัสดีครับ